สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาเมื่อวานนี้นะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านสดๆร้อนๆตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับท่านแต่วันนี้ไม่เจอครับแบบนี้ครับท่านแต่เจอเป็นปีพศอื่นมากกว่าครับ วันนี้นะครับท่าน วันหนึ่งวันหนึ่งก็อยู่กับเหรียญเยอะพอสมควรครับก็มีโอกาสเยอะกว่า พี่ๆเพื่อนน้องท่านหลายท่าน เหมือนกันนะครับท่านที่มีโอกาสมากกว่านะครับท่าน เพราะว่าอยู่กับเหรียญวันหนึ่งถึง600 ถึง 700เหรียญครับท่าน600 ถึง 700เหรียญนะครับท่านวันวันหนึ่งนะครับมันก็เลยมีโอกาสที่เยอะอยู่ครับท่าน ไม่ซ้ำกันนะครับคือ อาทิตย์หนึ่งนี่ผมจะให้ลูกน้องไปแลกอยู่ประมาณ3 ครั้งครับท่าน3 ครั้งครับไปแลกมาครับจากธนาคารครับส่วนมากแล้วจะเจอแต่รอ10ครับ สำหรับรอ9นั้นหายากเต็มทนนะครับถุงหนึ่งเจอประมาณ5เหรียญมั่ง4เหรียญมั่งอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน มันก็เลยลำบากที่จะหา มันไม่ใช่เมื่อก่อนครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่พูดถึงครับ เพราะมันผ่านมาแล้วมันก็ให้มันผ่านไปเลยครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่าน เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากแล้วก็ท่านนั่นแหละมีเฮครับถ้าอยู่ในมือท่านนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับรับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมนี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็เช่นเดิมครับภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังกดรัชกาลที่ 9ครับท่าน คมชัดเจ๋วมากครับสำหรับตัวหนังสือครับแล้วก็บรมรูปพระองค์ท่านนะครับคมชัดเจ๋วมากครับก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นี่แหละครับท่าน มันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญที่ผ่านการใช้ครับ เรามาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับท่านขอบเฟือง นี่ครับขอบเฟืองนิกเกิลผสมทองแดงนะครับนี่ครับ ดูจุดแรกก็มีรอยบุบเลยครับท่านรอยบุบรอยบี้ครับอยู่ตรงขอบวงกลมนะครับท่านเรามาดูเรื่อยๆก่อนว่า ตรงกลางมันจะสมบูรณ์แบบไหมคือไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยนะครับท่านนั่นแหละคือเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับท่าน ไม่มีการสึกหรอด้วยครับ ดูสิครับมีไหมไม่มีครับท่านเดี๋ยวยังไม่รอบครับรอบแล้วครับนี่เห็นจุดนี้แล้วครับ ไม่มีอะไรเลยครับรอยบุบรอยบี้ไม่มีครับเหรียญตรงกลางนะครับท่าน เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบเอาการมากนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านนี่ครับด้านหลังครับคมชัดแจ๋วนะ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2541ครับท่าน2541นะครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่านอันดับที่เท่าไหร่เอ่ย2541เนี่ย ติดอันดับอยู่ที่อันดับที่5ครับท่าน อันดับที่5ครับของเหรียญที่หายากนะครับท่านอันดับที่5เลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่อันดับที่5เนี่ย ใช่ครับอันดับที่5ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัด เบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับท่าน ต่ำลงมาอีกนิดครับนี่คือกระเบื้องครับกระเบื้องครับ ที่มันเป็นเลือนลางเพราะอะไรมั้งครับเพราะว่าเหรียญยังไม่ทำการล้างครับมันก็เลยเป็นมัวหมองชอบกลครับท่าน และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2541 นี้นะครับท่าน ติดอยู่ที่อันดับที่5ของเหรียญที่หายากจำนวนการผลิตอยู่ที่ 7,863,000 เหรียญนะครับท่าน 7,863,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่ครับ250 บาทครับท่าน250 บาทเลยนะครับ ทีแรก มันอยู่ที่200ครับขยับขึ้นมาอีก50 บาทเป็น250 บาทไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้ล่ะครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาทเลยนะครับ